สวัสดีครับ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 ทุกคนวันนี้นะเฮียก็เป็นวันอาทิตย์ว่างๆแล้วปรากฏว่าวันนี้น้องกีนะจากเพจถ่อยทอยแล้วก็เพจกีสตูดิโอเนี่ยคือเขาจะมาซื้ออุปกรณ์ของเฮียนะเฮียป้ายยากลับไป เป็นกล้องตัวนี้ออสโมซึ่งวันนี้เป็นวันแบบสบายๆก็เลยแบบ มาถ่ายคลิปกันเดี๋ยวเอางี้ดีกว่าเราไปดูว่าเขา มาซื้อของเนี่ยจะคุยกับเขาว่าเพจถ่อยทอยเนี่ยมันมายังไงมันเริ่มต้นยังไงก็เลยมาคุยเล่นๆกันนะมาอีกนะ หิวข้าวยัง ไปกินข้าวกันอ่ะเดี๋ยวรอน้องกี่มาแล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะจ๊ะไปแล้วจ้ะ ฮ่าฮ่าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับโอ้โหวันนี้กีแวะมาเที่ยวร้าน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮียนะมาจัดอันนี้ครับ
อ่า เรียบร้อย
เรียบร้อยตัวเบาไปโดนป้ายยาเฮียก็ไปป้ายยาคนอื่นตอนนี้เฮียป้ายยา
เรียบร้อย
กี่ต่อแต่กี่ชอบอยู่แล้วใช้อยู่แล้วใช่ไหมไอ้ตัวเนี้ย
<laughs> เคยใช้ของเพื่อนครับไอเป็นตัวหนึ่งอ่าใช่
แต่ตัวนี้มันก็ มีไมค์มีอะไรมาให้อยู่แล้วตอนนี้ก็ไปทำ
ใช่ตัวนี้คุ้มเลยอ่ะ
เพกี
อ่า อ่า
อันนี้จัดไปเพื่อการนี้เลยใช่ไหม
ได้ทำสักที จัดไปเพื่อการนี้เลยฮะ
โอ้โห จริงๆแล้วเฮียก็เป็นลูกค้าของเพจถ่อยทอยนะโอ้โห
ถอยถอยครับผมถอยถอย
จริงๆแล้วเพจประมูลนี่คือคนไปดูเยอะเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
ประมูลเยอะเหมือนกันนะ
ก็
จุด
ทุกวันอังคารและวันพฤหัส
เดี๋ยวขอถามนิดนึงเริ่มต้นมันยังไงถ่อยทอยเนี่ย
เริ่มต้นเลย
ขำเลย
เริ่มต้น โอ้โห ต้อง จะเล่าจากไหนดีวะจากเพื่อนก่อนแล้วกันเป็นกลุ่มเพื่อนกลุ่มหนึ่ง
ยาวเลยฮะ อ่า
คือจะทำช่องรีวิวนั่นแหละรีวิว
กลุ่ม
อ๋อ
ของเล่น
หนึ่งพูดเหมือนคนเยอะนะไอ้เหี้ยก็มีอยู่3 คน
มีอยู่3 คน
<laughs> เออรีวิว
ไอ้เหี้ย
ก็คือ
สามคน
ทำเล่นจะทำคลิปเล่นกัน
อ่าใช่
ทำช่องรีวิวของเล่นกันนี่แหละครับ
อ๋อ
ใช่
แล้วยังไงต่อ
วันนั้นมันมี คือเพื่อนจะเลิกขายกันดั้ม
เลิกเล่นกันดั้ม
แต่ก่อนเพื่อนคนหนึ่งมีร้านอยู่ที่สะพานเหล็ก
อ่า อ่าใช่ใช่
อ๋อมี
เขาแล้วเขาจะเลิกขายแล้วเขาก็โละของไอ้นี่เขาก็ไปเหมา
แล้วของ
อ๋
มา
ผมก็ไปเหมามา
อ
คือมันเริ่มจากว่าไอ้เหี้ยเนี่ย ไอ้ชะเอมเขาซื้อวันนั้นเขาซื้อจัตติสมาใช่ไหม
อ่า
อ่า
เออแล้วชะเอมจะต่อบอกเฮ้ยมึงรอแป๊บนึงกูกลับไปเอาอีวามาต่อบ้าง
อ่า อ่านี่ก็ไปเอาของมา
อ่า
เออกลับมา
ต่อ
อ่า
ปุ๊บไอ้เหี้ยกี่บอกเอ้ยไม่ต้องต่อแล้วเดี๋ยวกูจะไลฟ์สดขายของให้พอ
อ๋อ
เออ
มันเริ่มจากตรงนั้นเลยครับ
อ๋อไปเอามาแล้วก็มา
ใช่
ไลฟ์ขายของกัน
ใช่
ใช่ครับแล้วตอนนั้นยังไม่มีใครทำเกี่ยวกับพวกไลฟ์สดขายกันดั้ม
อะไร
ไม่มีใครไลฟ์
อ๋อ
เออ
สดขายของเล่นเลยดีกว่า
ใช่
คืออยากจะทำคลิปก่อน เสร็จปุ๊บเพื่อนเลิกขายอีก
อ่า อ่า
ก็ไปเอาของมาขาย
ไปเหมา เข้า
ไปเหมา
ใช่ครับ
มา
เลยฮะ
ใช่ครับ
เหมามาเลยตอนนั้นเยอะไหม
อุ้ย
ตอนนั้นเหมาแล้วไม่จ่ายตังค์ด้วยมันก็แบบ
ไปเอาของมาขายก่อน
เอาของมาขายก่อนแต่
เออบอกเอาไปขายเอาไปขายก่อนมันบอกให้เอาไปขายก่อน
มันบอกว่าขอเวลา2
อ๋อ
วันนะเพราะว่ารีบใช้ตังค์มันร้อนไงผมก็เลย
เออ
อ๋อเอาละตอนนี้กูเทแบบสนุกเลยป่ะ
เอ้ยเอาไงดีวะ โอ้โหเทมันเลย
โอ้ และตัวพิเศษทั้งนั้นเลย
ตัวพิเศษทั้งนั้นตัวละ500-600อ่ะ
แล้วหลังจากนั้นคือพอเริ่ม ไลฟ์ตอนนั้น
ครับ
ยังใช้คำว่าถ่อยทอยเลยป่ะ
ใช้ถอยๆตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับ
ใช้ถอยทอยตั้งแต่แรกเลยครับ
อ๋อคือเราก็ทำคลิปไปบ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ครับ
ใช่ครับ
แล้วเสร็จปุ๊บเอาของมาตอนนั้นเยอะเหรอเยอะหลายตัว limited
ก็เป็นลังนะพี่
เป็นลังไง
limited หนึ่งลังครับแล้วก็มีตัวธรรมดาบ้างแต่ธรรมดามันจะมาล็อตสองแล้ว
หนึ่งลังเลย นิดหน่อยปะปาย
แล้ว
ใช่
เพราะว่า
จุดเริ่มต้นมันเป็นยังไงอะจุดเริ่มต้นแบบว่าอย่างวันนั้นอะ ขายได้กี่ตัว
หมด
หมดเกลี้ยงเลยครับเฮีย
หมดในวันเดียวเลยครับ
หมดเลยเหรอ
หนึ่งลังคือหมดเกลี้ยงเลย
ครับ
หมดคือไม่ถึงชั่วโมงด้วยมั้งเนาะ
ไม่ถึง
มันเป็นเพราะว่าเราขายถูกด้วยป่ะ
ไม่ถึงชั่วโมงด้วย
ใช่วันนั้นคือมันเทเลยวันนั้นคือเทเลย
ขายถูกครับถูกเท เทจริงจังเลย
แล้วมันเป็น limited ด้วย
ใช่ครับ
ใช่ครับ
คนก็เลยแบบ อย่างน้อยเนี่ยถ้าเกิดเป็นราคาธรรมดาเขาก็เอาอยู่ดี
ใช่
จำได้ว่าตัววันนั้นที่ปล่อยไปเยอะเลยอ่ะคือเมกาบาซูก้าลันเชอร์
อ่า
ของชิกิปล่อยแล้วถูกมากแล้วปล่อยไปมีอยู่สามสี่กล่องนะหมดเลย
เออ เรื่องของเรื่องไม่รู้ด้วยว่าณเวลานั้นอ่ะไอ้เมกาบาซูก้ามันหายาก
อ๋อ
เออ
ไอ้เหี้ยนี่ปล่อยไปไม่ถึงพัน
โอ้ปล่อยไป800อ่ะ
เออ
สนุกคนซื้อเลย
โอ้โห
ไอ้เนี่ยไอ้เหี้ย
พ่อค้ามาหน้าคุ้นๆทั้งนั้นเลย
ไอ้อะไรวะไอ้เหี้ย HGB Dash เนี่ยหูโคตรถูก
<laughs> อ่า โอ้ขาย450 เนี่ย
เออ HG 500 450
HG ตัวใสอ่ะ
อ่ะแล้วตอนนั้นเราก็เล่นอยู่ว่าเล่นอยู่แต่คือเรายังไม่รู้ว่าตลาดมันราคาเท่าไหร่อะไรเงี้ยเหรอ
ไม่มันหายไปนาน
คือ ผมหายไปนาน
อ๋
มันหายจากวงการไป
ผม
อ
นาน
อ่า
อ๋อก็เลย ขายออกไว
อ่า
แล้วหลังจากวันที่ขายวันแรกเสร็จแล้วเนี่ย ขายครั้งต่อไปอีกนานไหม
ก็
หรือ
ตอน
อาทิตย์
ว่าของยังพอมีเหลืออยู่นิดๆหน่อย
คือช่วงนั้นอ่ะมันเพิ่งเริ่มเฮียผมก็จะทำมาเป็นแบบว่า
มันจะไม่มีวันประจำที่
ๆ
อ่า
แน่นอน
จะเป็นคือจะ
อ๋อ
mark ไว้กับในกลุ่มเพื่อนว่าเดี๋ยวจะเป็น
เดี๋ยววันเนี้ยจะไลฟ์
ต้นต้นเดือนกับสิ้นเดือน
ต้นเดือนกับสิ้นเดือน
อ๋
อ่า
คือเดือนละสองครั้งเอง
อ
เดือนละสองครั้ง
คือหลังจากวันแรกคือทิ้งห่างไหมสักประมาณเดือนหนึ่งได้ไหม
อ่า
ไม่ถึงครับ
ไม่ถึงครับประมาณสองอาทิตย์เนาะอาทิตย์สองอาทิตย์
ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์
อะไรทำให้คิดว่าหลังจากที่ไลฟ์หมดวันแรกแล้วเฮ้ย กูต้องเอาของมาขายอีก
โอ้โหเพราะคนดูเลยว่ะ
ใช่เพราะเห็น
เพราะคนดูเลย
feedback แหละครับเห็น feedback ของคนดูด้วยว่าแบบเอ้ยตลาดตรงนี้แม่งมีคนดูนี่หว่ามีคน
ใช่ อ่า
มันไม่มีใครทำฮะ
ซื้อแบบนี้นี่หว่าใช่เพราะมันยังไม่มีใครทำ
เออ
คือพอเราเริ่มไลฟ์ครั้งแรกคนดูขึ้นร้อยนะเฮียขึ้นเป็นร้อยอ่ะ
ใช่ใช่
ฮะ
มากสุดผมแตะ300แล้วคืออยู่ดีๆเครื่องมันดับอะ <laughs> ตอนนั้นใช้
ใช่เออ
อ๋อ
ผมใช้ซัมซุงอยู่ซัมซุงตัว J7 อ่ะ
เออเออเออ
นี่เมื่อกี้กล่าวไว้กราบจริงแล้วด้วย นี่เป็นร้อยเนี่ย
ลิ้นไปแล้ว
ลิ้นไปแล้วด้วย
หล่อเกินครับหมายถึงใครฮะหมายถึงใครครับคุณบอกว่าหล่อเกินเนี่ยหมายถึงใครโอ้โหสวัสดี85คนไอ้เหี้ยเยอะกว่าคนดูกูประมูลอีก
มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ
<laughs> มาเรื่อยๆ
พอเวลา
พอรอบสองเสร็จปุ๊บก็ขายได้เรื่อย
อ่า
เราก็หาของมาขายอะไรเรื่อยเปื่อย
ใช่ครับ ใช่ครับก็หาแบบว่าไปตามร้านที่สะพานเหล็กอะไรเงี้ยก็ไป
เออ
อ่า
ซื้อเขามาซื้อมาแพงนะแล้วก็มาขายแบบบวกกำไร50 บาท
เอาสนุก
ยี่สิบยี่สิบยี่สิบบาท50
100 อะไรเงี้ย
บาท 100อะไรเงี้ยครับ
ใช่ เอาสนุกเลยตอนนั้นอะเอาสนุก
คือเอาสนุกไว้ก่อน
แต่ประเด็นก็คือมันก็เหมือนกับ
ใช่
การตลาดมันก็จะเป็น razor blade เนาะมันก็จะแบบหั่นกันลงหั่นกันลงแต่ประเด็นก็คือพอมันมีกระแสมันมีเสียงเข้ามาเราตัดปัญหาเลย
อ่า อ่า
ได้งั้นกูไม่ขาย
อืม
กูประมูลแม่งเลย
เออใช่ใช่
เอออ๋อตอนแรกเนี่ยเราขายก่อนอันนี้ตัวเท่านี้
เออ
อันนี้ตัวเท่านี้
ใช่ครับ
แต่มันคือมันไปหั่นราคาของหน้าร้านของหลายๆคนเขาไง
feel แบบเหมือนพวก CF เสื้อผ้า
ใช่ใช่
อ่าอ่า
ตอนนั้นเราก็เห็นแค่แบบว่าเออพวกนี้
ใช่
เอาราคาถูกไปก่อนแล้วก็ขาย
เขาไลฟ์เสื้อผ้า
เออ
ได้
อ่าใช่
แต่พอเริ่มมีปัญหาว่าเหมือนกับแบบว่าเฮ้ย
กำไรนิดหน่อย เฮ้ยมึงตัดราคามึงนู่นนี่นั่นเหรออะไรเงี้ยได้งั้นกูประมูลเลย
ร้านนู้น ขายถูกเกินไป อ่า อ่า
อ่าจบ
ตัด
ก็ผสม
เท่าไหร่ก็
ปัญหา
กันไป
ช่างแม่ง
ใช่
ว่าจะมีของใหม่มั่งของเก่ามั่งของเก็บมั่ง
ใช่ครับ
<laughs> อ่า
คนเลิกเล่นมั่ง
งานนู้นงานนี้อะไรเงี้ยครับเออก็หามาหากันมา
อ่า เริ่มต้นจากกันดั้มเหรอ
ใช่ครับเริ่มต้นจากกันดั้ม
กันดั้มครับกันดั้มเลยครับแล้วก็กันดั้มยาวๆเลย
อ๋อ หลังจากวันนั้นจนถึงวันนี้กี่ปีแล้ว
<laughs> ปีสามปีสาม
3-4 ปี 3-4
3
ปีครับ
ปี
ปี
ย่างเข้าปีที่สี่
แต่คือว่าเริ่มแรกๆก็ประมาณเดือนหนึ่ง15 วันอะไรเงี้ย
เดือน เดือนละสองครั้งอ่ะตี
เดือนละสอง
เดือน
ไปว่าเดือนละสอง
ครั้ง
ตีไว้เดือนละสองครั้งใช่ครับ
ครั้ง
จากทุกวันนี้3 ปี อาทิตย์ละสองครั้ง
ใช่
ใช่ครับ
เพราะว่า คนเขาก็เอ๊ะ
โอ้เรียกร้อง
เอ๊ะ
ขนาดผมเนี่ยล่าสุดนี่คือไม่ได้ไลฟ์มานะช่วงสงกรานต์ผมหยุดไลฟ์ครั้งหนึ่งปุ๊บคนก็จะ
อ่า
IB มาแล้ว inbox มาบอกว่าพี่วันนี้ไม่ไลฟ์เหรอวันนี้ไม่ไลฟ์เหรอ
อืม
ก็เอาจริงจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่อ่ะคือพี่ก๊อตนะ
อะไรอย่างเงี้ย เออใช่พี่ก๊อตเข้ามา
อ่า
จุดเปลี่ยนของไทยทอยครั้งใหญ่คือพี่ก๊อตนะ
นี่คือ
อ่า
เพราะว่าจากที่เคยแบบไลฟ์ไม่ได้บ่อยมากเพราะเรารู้สึกว่าเราแค่มองถึงว่าคนจะมีเงินช่วงไหน
อืม เฮ้ยแล้วพี่ก๊อตนี่เขาเป็นลูกค้าด้วยนะ
พี่ก๊อตก็เป็นลูกค้า
อ๋อ
<laughs> เขาเป็น
ตั้งแต่ไลฟ์แรกมาก่อน
พี่ก๊อต
เออ
พี่ก๊อตยังไม่อยู่ในทอยทอย
ก็พี่ก๊อตนี่แหละเป็นคนที่เอาอีวาของผม
ใช่ใช่
อ่า
ไปพี่ก๊อตเป็นคนซื้ออีวาของผมไปคือตัวแรก
ก็ไออีวาที่ไอ
อ๋อ
ที่จะเอามาต่อนั่นแหละ
พันธุ์จะเอามาต่อเนี่ยพี่ก๊อตเป็นคนซื้อไป
เออ
ใช่
พี่ก๊อตก็เป็นคนเล่นอยู่แล้ว
ใช่
<laughs>
คน
พี่ก๊อต
ใช่เขาเป็น
สะสมอยู่
เป็นคนเล่นอยู่
คนเล่นใช
แล้ว
แล้วแต่ตอนนั้นเขาจะมาสายเก็บแบบไม่ได้กันดั้มจ๋าเขามาหาจากเพจผมก็จะเป็น
่ อ่า เฟรมอาร์ม
เออเป็นพวกโคโตเป็นงานที่ไม่ใช่กันดั้มเลยอะไรอย่างเงี้ย
ของโคโตบุกิยะ
เออ
อ่า
เป็นอย่างนั้น
จนพี่ก๊อตก็เข้ามา
ตอนนั้นพี่ก๊อตเอาอะไรไป วอเทคป่ะพวกนั้นอ่ะเออ
เออช่วยพวกวอเทคพวก
เฮกซักเกียร์ตอนนั้นพี่ก๊อตจะ
เฮซักเจียใช่
อ๋อ
กดเฮกซักเกียร์เยอะ
แล้วพี่ก๊อตเข้ามายังไง
ก็มา
เริ่มจากการแบบว่าเอ้ยพี่มีของว่ะพี่ฝากเราขายหน่อย
อ่า
เอออะไรอย่างนี้
เขาจะมาฝากกับทางนี้
เออเขาจะทัก
ทางไอพันธุ์
อ๋อพี่ก๊อตก็แบบมีตัวที่มันไม่ได้ไม่อยากเก็บแล้วก็มาฝากขาย
มาหาผม ไม่เหมือนกับช่วงนั้นแกเอาไอ้นี่เข้ามาครับ กันดั้มก็ส่วนหนึ่งนิดๆหน่อยๆ
Okay.
แล้วก็จะเป็นพวกอุปกรณ์อย่างที่แกขายทุกวันนี้คีมบ้างที่
อ๋อ
อ่า
แงะบ้างอะไรเงี้ย
อ่า
แกชอบ
เอ้ย
อ่าอ่า
เอาอะไรแปลกๆมาพวก
ไอ้
part อย่างเงี้ย
คนอยากเล่นนะนะ
ไอ้ไอ้ฐานจีนหนีบเอวอย่างเงี้ยเออพี่ก๊อตก็จะฝากมาอะไรเงี้ยครับ
อ่า คือ ถ้าเป็นพวกผมในสมัยก่อนผมจะมองว่าเอ้ยแกชอบเอาของอะไรขายยากๆมาว่ะ
อืมอืมอืม
สุดท้ายพอเอามาในไลฟ์หมด
ขายได้
หมดเลย
ใช่ไงคนที่เล่นเขาก็ไม่รู้จะไปซื้อที่ไหนไง
ไม่เพราะห่นึ่งคือ
อ่าใช
เราคนติดตามเยอะด้วยแล้ว margin ที่เราขายออกไปอ่ะมันไม่สูง
อ่า
มันไม่สูงไม่ได้เอากำไรเยอะ
ใช่ ใช่
พอเสร็จสุดท้ายไอ้คนคือมันไม่ใช่เพราะอะไรเพราะบางทีคนที่อยู่กรุงเทพเนี่ยเขาอาจจะหาของซื้อมันก็ยากอยู่แล้วเพราะว่าเราไม่รู้ว่าร้านไหนมันมีขายส่วนที่ห่นึ่ง
ใช
ใช่ครับ
แล้วกลุ่มลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดยิ่งไปกันใหญ่เลย
ใช่ครั้นจะไปสะพานเหล็กแม่งทุกอาทิตย์ก็ไม่ใช่เรื่อง
อ่า ใช่ อ่
เออ
เออเนี่ยมาเสิร์ฟ
า
กลับกลายเป็นว่า
ให้ถึงหน้าจอ
เป็นเพจที่ขายก่อนแล้วค่อยประมูล
ใช่ครับ
หาของแปลกมา
ใช
อ่า
หาของอยากที่อยากได้จะมา
่ ใช่
ของแปลกมาฟังดูไม่ดีนะ
เออ เออของแปลกดิวโดนะ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
เราชอบใช้จิ๋มกระป๋องอะไรกันเนี่ยอะไรกันเนี่ย
ไม่ใช่โธ่ มันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นแล้วพี่ก๊อตก็พอเอาของพวกนี้มาขายคือแล้วก็มานั่งด้วยกัน
คือหลังๆแกก็แบบว่า
อ่า คือช่วงที่พี่ก๊อตเข้ามาต้องบอกก่อนตอนนั้นพวกผมอะทำกันแบบว่าไลฟ์กันสองคนหน้ากล้อง
อืม
แล้วก็จะมีพันธุ์เนี่ยอยู่หลังกล้อง
ใช่ใช่ใช่ผมมันจะเป็น back-end ผมจะเป็นคนดูข้างหลัง
อ่า แล้วก็ไลฟ์สดทั่วไปแหละก็จะผัดกันกับมีชะเอมด้วย
ว่าแต่ก่อนคือถ่อยจริงคือแบบไอ้เหี้ยพวกเหี้ยนี่ไปพักผมเข้ากล้องใช่ปะผมก็ถอดเสื้อรอยสักเนี่ยแล้ว
อ่า เออถอด
เออ
ดูดบุหรี่ออกไลฟ์อย่างเงี้
เสื้อดูดบุหรี่ออกไลฟ์
เออเออ
ยเออแบบไม่สนเหี้ยอะไรเลยคือ
ตามคอนเซปต์ชื่อ
ก็คือถ่อยจริง
ลูกค้าพิมพ์กวนตีนมาด่าพ่อกลับอะไรเงี้ย
เออด่ากลับเลยก็ทุกวันนี้ก็
เออ
อ่า
ยังเป็นอย่างนั้นอยู่ถ้าผมไปอ่ะ
เอาปะไรสัตว์มึงด่ามากูก็ด่ากลับไปเฮีย
เออ บางทีแบบถามอะไรมาดีๆกูก็ด่าแม่งเฉยๆแล้วอย่างนั้นแหละ
<laughs> เออล่าสุดเจอลูกค้างอน
อ๋อ
เออลูกค้างอน
ไปนี่ ตอนเซลล์
เออจนในที่สุดมันกลับกลายเป็นมันกลับกลายเป็นเอกลักษณ์ซึ่งจริงๆเนี่ยอย่างผมบอกเลยผมซื้อร้านค้าทั่วไปพอเสร็จปุ๊บเราเห็นในโซเชียลมันมีการแชร์ใน
อ่าใช่
อ่
กลุ่ม
อ่า
พอแชร์ในกลุ่มปุ๊บเราก็จะเห็นว่าเฮ้ย
า
เออว่ะเฮ้ยมันแปลกดี หนึ่งเราบางทีเราไม่รู้หรอกว่าไอเนี้ยมันตัวราคาเท่าไหร่
อ่าใช่
ถูกป่ะแต่คือไอ้การประมูลมันมีคำว่าประมูลขึ้นมาเนี่ยมันหมายความว่าราคามันต้องต่ำกว่า
Okay.
อ่า
อืม
แน่ๆ ต่ำกว่าเยอะๆเลย มันก็อยู่ที่ว่าคนขายจะพูดแล้วว่าเฮ้ยมันต่ำกว่ายังไงตลาดมันขายเท่าไหร่
อ่า
เอ้าเปิดศูนย์บิด10หรือเปิดศูนย์อะไรก็แล้วแต่
อ่า
จนในที่สุดนะคนที่เล่นอยู่เขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยไอตัวนี้มันละพันมันขายอยู่ที่1,000กูสู้อยู่ที่1,200สมมติสู้อยู่ที่900แต่คือว่า คนที่ชอบอ่ะ กูก็อยากได้อ่ะขี้เกียจไปหาซื้อ
ใช่
มันเหมือนเป็นหลักจิตวิทยาที่ว่าเข้ามูลไปแล้วอ่ะเสียชื่อไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้
เออ
อ่า
อยากชนะ
แต่บางคนเขาก็อ่ะตั้ง
อยากชนะ
limit ไว้แต่บางคนที่แบบอยากจะชนะก็มี
เออพวกเราจะมี limiter ใช
อะไรเงี้ยอยาก
่
บางตัวนะขายอยู่ประมาณพันกว่าบาทล่อไป3-4 พันยังมีเลย
นี่เยี่ยที่สุดเจอ first grade
<laughs> เออเอ้ยแต่ตัวนั้นตอนนั้นมันหายากไง
มันไม่หรอกมันคือมันเป็นตัวที่แบบว่าหน้าร้านอ่ะถ้าจะแถมกลับไปให้ลูกค้าด้วยซ้ำ
อ่า
อ่า
ไอตัว first grade
first grade
อ่า
ไอ
ขยับไม่ได้
ใช่
รถไฟอ่ะ
อ่า
first grade รถไฟตอนนั้น
แต่มันมี story ตัวนั้นมันมี story ที่ว่าคือถ้าจะได้มาเราต้องไปนั่งรถไฟญี่ปุ่น
ต้องไปปั๊มทุกสถานีรถไอ JR ครับรถไฟ
อ่า
อืมอืมอืม
JR
อ่าถึงจะได้
ปึ๊บอันเนี้ยมีเล่มมาให้หมดเลยคือให้ดูแล้วปั๊มหมดจริงๆแล้ว
อ๋อ
อ่า
ประเด็นก็คือมันเป็นการให้มูลค่าเพิ่มจาก word of mouth อะครับมันคือการพูดให้มูลค่ากับมัน
ถูก
อ่า
ว่าแบบไอ้เหี้ยตัวนี้กว่ามึงจะได้มาต่อให้มันเป็น first grade อะแต่มึงดูดิว่ามันกว่าจะได้มามันมึงนั่งรถไฟกี่รอบอะ
ต้องไปปั๊มอีก
เออ
เออต้องไปปั๊มอีกอะไรเงี้ยมันเป็นมัน
มัน มีความมันมี story มั่นมีความยากของมัน
ใช ใช่
อ่า
ถึงตัวของมันจะไม่ได้แบบ
ไม่ได้แบบหวือหวาอะไร
เลิศหรูเออ
แต่แบบกว่าจะได้ตัวนี้มาแม่งเป็นยังไง
คนได้ไปเขาก็เก็บ
ใช
ใช
ถูก่ว่ามันก็เหมือนงานกันดั้มทุกตัวถึงผมมีความรู้สึกว่ามันจะเก่าซึ่งในความคิดของผมบางคนในความคิดผมนะทุกวันนี้บางคนเขาอาจจะเก็บเขาไม่ผิด
่
ใช่ครับ
อ่าใช่ครับ
อย่างของผมเนี่ยผมมีความคิดว่าเฮ้ยผมซื้อมาผมไม่เก็บเว้ย เพราะว่าบันไดอ่ะมันทำอยู่เรื่อยๆ
อ่าใช่ครับ
เดี๋ยวก็รีเดี๋ยวก็รีเดี๋ยวก็รี
มันทำดีขึ้นมาเรื่อยๆแต่พอสุดท้ายแล้วแต่ไงบางคนอยากจะเก็บให้มันเป็นอย่างเงี้ย หรือบางคนเบิ้ลกล่องประกอบเล่นกล่องหนึ่งเก็บกล่องหนึ่ง
นอนกล่องอันหนึ่ง
ใช่
อ่า
มันกลับกลายเป็นว่าแล้วแต่ไงมันก็อยู่แต่ของผมว่าเฮ้ยผมประกอบไปให้หมดเลยไม่
ใช่ครับ
อืม
สนใจแต่ถ้าอยากทำสีเบิ้ลหรืออยากจะชอบจริงๆเบิ้ล3เบิ้ล4อะไรก็แล้วแต่
อืม
อ่า
คืออย่างผมอะเก็บอีวาใช่ไหมที่มันถ้าเป็นงานโมเงี้ยครับก็คือไม่ต่อเลย
อ๋อ
อยู่ในแผงยังไงอยู่ในกล่องยังไงอย่างนั้นเลย
มีไหมมีแบบแม่งโคตรเงียนอยากต่อเลย
ไม่เลยครับคือแบบผมชอบที่จะเห็นมันเป็นอย่างเงี้ยแค่นั้นเลยคือผมอะ
อ๋อ เฮ้ยจริงๆนะแต่ละคน
มันไม่เหมือนกันไม่
มันไม่เหมือนกันนะ
คือในสันดานผมไม่ใช่คนต่อกันดั้มอยู่แล้วต้องพูดอย่างนี้เลยผม
เหมือนกัน
อ่า
ไม่ใช่คนต่อกันดั้มแต่ผมอะ ชอบกันดั้มที่ว่า ไอ้เชี่ย มันมาอย่างเงี้ยแต่เดิมของมันเหมือนกินก๋วยเตี๋ยวแล้วไม่ปรุงครับแบบไม่ต้องทำอะไรแล้วเนี่ยนอนอยู่ในกล่องอย่างเงี้ย
อ่า
ดูหน้ากล่องก็พอ
โอเคพอแล้วเออใช่
พอใจแล้วโอ้โหนอนอยู่ที่บ้านโอ้กล่องยังอยู่ดี
คือกูมีแล้ว
เออกูมีแล้วพอแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ ขอให้มีไว้ได้ครอบครอง
ใช
อ่า
สุข่ใจแล้วไม่บางคนมันก็เป็นอย่างนี้นะทุกคน
Okay.
ใช่
เพราะบางทีอะอย่างของกี่มีเก็บมีแกะเล่นไหม
ผมถ้าเป็นช่วงตอนเก็บแรกๆอ่ะยังประกอบอยู่ครับประกอบประกอบประกอบจนมันอิ่มตัวรู้สึกว่าเฮ้ย เออมันอยู่ในกล่องมันก็
แต่ขอมี
สวยนะ
สวยแล้วนี่
เออ
เออมันก็โอเคแล้วอะไรเงี้ย
เออ
หลังๆก็มาเก็บเก็บจนเนี้ยล่าสุดปลวกแดกกล่อง เรียบร้อยขายทิ้งหมดเลย
สุดท้ายแม้อย่างบางคนน้ำท่วมก็มีนะ
อ่าน้ำท่วมก็มีครับ
เออ
เฮ้ยแต่จริงๆมันก็เหมือนกับการว่าชอบใครชอบมัน
แต่
ใช
อ่า
Okay.
ใช่ไหมมันก็มองไปได้หลายแบบเราก็ไม่ได้อยากจะมาพูดถึงเรื่องว่าเฮ้ยขอพูดนิดนึงเรื่องของแท้ของเทียมนะ
่
อ่า
จริงๆแล้วเนี่ย ไม่มีใครอยากสนับสนุนหรอก
ใช่ใช่ครับใช่
ถูกป่ะ
ครับ
อันนี้ขอพูดนิดนึงเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะสุดท้ายเนี่ยอย่างบางคนที่เขามาพูดกับผมไงเฮียมีร้านไหนถูกๆเฮ้ยมีอะไรผมอยากได้ผมไม่มีตังค์เงี้ยคนพูดเยอะเราก็เลยบางทีเนี่ยเราก็ต้องไปหาของที่มันแบบว่าเฮ้ย
ครับ
มันทดแทนกันได้คุณอยากได้จริงๆอ่ะ
อ่า มาในคอร์สประมาณเนี้ย
เก็บตังค์ไปทั้ง
มันซื้อได้ประมาณเนี้ยแหละอย่างนั้นแหละเอาไป
มันก็มีงานแบบนี้อยู่นะอันเนี้ย
เออ
อะไรอย่างนั้น
อันเนี้ยเล่นได้อะไรอย่างนี้
ใช
แต่ทุกค่นเชื่อเถอะอยากได้ของแท้ทั้งนั้น
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ถูกป่ะ มันไม่มีใครที่มันอยากได้ของไม่ดีหรอกแต่พอสุดท้ายแล้วเนี่ย เหมือนกันอย่างบางคนเนี่ยเฮ้ยอยากได้นี้พอชอบจริงๆเก็บตังค์ไปซื้อของแท้
เอาจริงๆพวกผมนะพวกแม่พี่ก๊อตไอ้พันธุ์ผมเนี่ยเล่นแท้กันหมดนะ
แท้กันหมดแหละ
ใช่เล่นแท้กันหมดนะ
ใช่
ไม่ใช่ว่ามีตังค์นะก็ไม่มีนี่แหละแต่ว่าคือ มันสบายใจอ่ะมันซื้อแล้วมันไม่ต้องพะวงว่าเฮ้ยมันจะต้องมีข้อเสียนู่นนี่นั่น
อืม
ไม่ต้องมาเสียน้อยเสียยากไปซื้อแล้วซื้ออีก
เออ ใช
ซื้อทีเดียว
แต่บางคน
่
จบไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยเขาไม่มีจริงๆไง
อ่า
อย่างบางคนนี่เขาไม่มีจริงนะต้องเข้าใจเขานิดนึงนะพอไม่มีแล้วเนี่ยแต่อยากเล่นทำไงอ่ะมันก็มีทางเลือกเราก็รีวิวให้เขาดูหรือบางทีเราก็เอามาขายให้ก็เพราะหมายความว่า
อ่า
ราคามันถูก
แต่เอาจริงๆมันคือทางเลือกนะ
มันคือทางเลือก
มันคือทางเลือก
อ่ะประเด็นคือคนก็จะมองถึงเรื่องของสิทธิทางปัญญาหรือเปล่าเรื่องของลิขสิทธิ์
มันคิดไปได้หมดแหละแต่
ใช่มัน
คิดได้หมด
คือว่า
คิดไปได้ต่างๆกันานาแหละครับ
เราจะเปิดใจ มากน้อยแค่ไหน
อืม
เอาเป็นว่าเราไม่พูดเดี๋ยวดราม่ากูอีกนะ
ยาวอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวยาวอีกแล้ว
ยาวยาวถ้าพูดเรื่องนี้ยาวพูดเรื่องนี้ยาว
แต่จริงๆแล้วพอสุดท้ายแล้วเนี่ยทอยผ่านมา3 ปี
ครับผม
happy ไหม
happy ครับมันมีช่วงที่ fail ด้วยนะ
มีช่วงเหนื่อยแบบอุ้ยไม่อยากทำแล้วไม่
fail แบบ คือตอนนั้นอ่ะผมพี่ก๊อตพันอยู่ช่วงที่ไปไลฟ์ที่เขาเรียกว่าสุสานกระเบื้องโรงงานกระเบื้องเขาอ่ะ
ที่โรงงาน เออที่โรงงานกระเบื้อง
อ่า วันนั้นขายได้กำไรคนละพี่ก๊อตเนี่ย200กว่าบาทใช่ไหม
พี่ก็200เราคนละ20 บาท50 บาท
มึง300กู350 กูจำได้วันนั้นอ่ะ
มี รอบหนึ่งบางทีแบบกูไม่มีของมีของเก่าอยู่นิดหน่อยเงี้ยไอ้เหี้ยบางทีแบบไปแล้วแบบเชี่ยกำไรกู50
อ่า
บาทเองเหรอวะ
แต่ก็ทำ
แล้ว
แต่ก็ทำ
ทำครับ
นะมันก็คือ
ขากลับก็เสี่ยงตายอีกคือพี่ก๊อตขับรถเป็นอยู่คนเดียวไง
ไอ้เหี้ยจะหลับมาลอมมาล่อไอ้ห่า
แล้วพี่ก๊อตแกหลับในแกแบบปึ๊บเฮ้ยเฮ้ยพี่ก็ช่วยๆกันให้ไปตลอดรอดฝั่ง
เออ
คือมันก็เหมือนเป็นการว่า
จนมาถึงทุกวันนี้ได้
คนเราอ่ะ การที่จะเลือกทำสมมุติเป็นอาชีพหรือเป็นอาชีพเสริมหรืออะไรก็แล้วแต่ ขอให้มันมีความสนุกอยู่ตรงนั้น
ใช่ครับ
ใช่ใช่
มันจะเหนื่อยหรือมันจะเท่าทุนหรือบางคนขาดทุนเขาก็ทำเพราะมันถือว่า
ใช่
มันได้ทำอ่ะ
Okay.
มันสนุก
อืมมันสนุกมันสนุก
ผมคิดอย่างนี้นะ
เหมือนตอนไอ้ปวกกินกล่องผมเหมือนกัน
สนุกเหรอ
ผมก็ขายขาดทุนไปพอสมควร
สนุก
สนุกสนุกคนอื่นแต่ไม่สนุกกูเลยเนี่ย
สนุกเนี่ยส่งรูปมาพี่เครียดว่ะส่งรูปมา
เออ
พี่เครียดส่งรูปมา
โหพี่ลังลังบันเริ่มเทิมอ่ะแม่งแดกทั้งลังเลย
จริงๆอันนี้เป็นความลับนะพี่ของลูกค้าก็โดนแดกไปด้วยเหมือนกัน
อ่า
เออ มีเอ้ยไอ้เหี้ยนี่เรื่องจริงมีอยู่กล่องหนึ่ง
แล้วทำไง
<laughs>
มีอยู่กล่องหนึ่งโดนกินไปเหมือนกันและตัวแพงด้วย ดีลูกค้าบอกว่าอ๋อถ้าตัวโมไม่เป็นไรผมโอเคครับ
ไม่เป็นไร เออ
ครับก็ส่งไปแล้วคราวนี้ก็เคลียร์ออก
เพราะว่าบางคนเขาก็อินกับกล่องบางคนก็ไม่ได้อินกับกล่องใช่ไหม
อ่าใช
ใช่ครับ
มั่นก็แล้วแต่ถ้าเกิดเขารับได้
เนี่ยพูดถึง พูดถึงเรื่องอินกับกล่องเพจผมเนี่ย จะปั่นกับเรื่องนี้มาก อย่างผมจะถามตลอดว่ากล่องคมเหมือนอะไร เออกล่องคมเหมือนอะไรคือปั่นไอ้พวกอยากเล่นกล่องคมแหละ
เออจริงๆมันแล้วแต่
เออ
ไอ้คำนี้มันมีที่มา
เอาจริงผมถามหน่อยว่าเอ้ยเราเล่นกล่องเหรอเราซื้อของมาเราไม่ได้เล่นข้างในมันเหรอ
ไม่แต่แค่บางคนก็อยากเห็นมันอยู่สภาพดีๆปะวะ
แต่อย่างบางคนถ้าเกิดเขาไม่แกะอันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง
อ่ะเหมือนอย่างกูเงี้ย กูเป็นคนไม่ต่อ
อ่า โอ้โห
เออ
มึงไม่ต่อกล่องมึงยังเฮี้ยเลยพัน
อีวากูไม่เคยกล่องเฮียสักกล่องเลย
เออเอาเลือกมาแล้วไงเขาเลือกมาแล้ว
แหมไอ้กล่องเฮี้ยมึงขายหมดเลยไอ้สัส
อีวากูไม่เคยกล่องเฮียจริง
<laughs>
ไอ้ PG อีวามึงเนี่ยมึงจำไม่
อ่ะ
ไม่อันนั้นน่ะกูบิดจากญี่ปุ่นมาแล้วแม่งเป็น first lot มันเป็น first lot ปี97
ได้เหรอ อ่า อ่า โอ้กล่องโคตรเก่า
ก็คือ first lot ปี97คือมันออกตอนปี97แล้วตัวนั้นเลย
ยางแตกยังยางแตกยัง
ยางกรอบแล้วตัวนั้นน่ะ ไม่รู้กรอบยังถามพี่ท็อป
<laughs> ไอ้สัตว์เอ้ยเดี๋ยวเขาดูคลิปเขาจะมาด่าเราทีหลังเลยเออ
เออ <laughs> ก็วันนี้หอมปากหอมคอเลยวันนี้ขอบคุณกี่มากมาจัดอุปกรณ์เอาไปทำคลิป
ครับผม เนี่ยเอาตรงนะไม่ได้พูดเกี่ยวกับกล้องเลยเนี่ย
โอ้ <laughs> ไม่เป็นไร
เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวจะดูว่า1
ก็
เดือนเนี่ยมันจะมีคลิปมาเท่าไหร่
เออ
เออ
เราต้องดูความขยันมาด้วย
ปรากฏว่าแฟนเอาไปเล่น
อ่า
<laughs>
TikTok ว่ะ
ตายแล้ว
<laughs> เฮ้ยแล้ววันนี้นะกี่เขามีของมา
กำนันของกำนัน
ของกำนันของกำนัน
ของกำนันนะ
ไอ้ของผู้ใหญ่
เอ้ยเอามาแลกกันนะฮะ
เฮ้ย เอ้ยปะโทอันนี้เป็น
<laughs>
แมส
Mass Production
ไอ้
ใช่ดิตัวเขียวเป็น
ใช่ไหม
mass production อยู่แล้ว
แก
เอ้อ๋อมันเป็นแบบนี้อันนี้แกะอย่างนี้ให้ดูก่อนเฮ้ยโอ้โห
แมทโปรดัก ซาคุ
แมสสากูเลย
อันนี้เป็นแมสแบบว่าที่เขารับรองเลยนะว่าใส่ผ่าตัดได้
อ๋อ
ก็คือเป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์เลย
ใส่ขับยานได้ไหม
ใช่ เอามุกไหนก่อน
เออ
เอามุกไหนก่อนตอนเนี้ย
เดี๋ยว
<laughs>
ทอยมีขายป่ะ
เคยมีดิเคยเอามาครั้งหนึ่งปะเคยเอามาครั้งหนึ่ง
มีครับมีครับแต่ว่า
มีหลายลายป่ะ
เหลือ rx78 ตอนนี้ที่บ้านเหลือ
มีกันดั้มกับซาคุเออ
ถ้าใครอยาก
rx78 ลายเดียว
ได้ก็ไปติดตามเอางี้ดีกว่าให้ฝากเพจ
ถอยครับแถมเยอะ
มีไลฟ์วันไหนบ้าง
เฮียเล่นอยู่คนเดียวเลยเว้ย
มาเล่นคนเดียวเลย
เล่นอยู่คนเดียวเลยเฮีย
มีไลฟ์วันไหน
มีไลฟ์ทุกวันอังคารและวันพฤหัสนะครับตั้งแต่เวลา 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่มนะเราเริ่ม
เดี๋ยวขึ้นหน้าลิงก์เดี๋ยวลิงก์ไว้ให้ถอยแล้วก็มีเพจอี
นะฮะ ถอย ช่องครับเพกีสตูดิโอครับผมนะฮะ
แล้วก็
รีวิวอะไร
ครับผม
รีวิวอะไร
รีวิวเกี่ยวกับพวกงานไรเดอร์นะฮะมึงอย่าพาเปลี่ยนประเด็นเดี๋ยวกูก็ตามมึงอ่ะ
อ๋อ ลานไรเดอร์พวกมนุษย์
เซนไตไรเดอร์มีหมด
เซนไตไรเดอร์งานแปลงร่างครับโทคุทัตสึ
อ๋อ
เอ้ยอย่างอื่นก็มีบางครั้ง
โอเควันนี้ก็เหมือนกับเรามาพูดถึงว่าเพจถ่อยทอยมายังไง นิดนึงเพราะจริงๆแล้วเขาก็พูดอยู่ประจำในไลฟ์ของเขานะฝากเพจด้วยเพราะจริงๆแล้วผมซื้อของแล้วเนี่ยปรากฏว่าบางตัวเนี่ยหาไม่ได้บางตัวงานเก่าบางตัวนี่คือแบบบางคนที่เขาไม่ได้เล่นแล้วเขาก็เอามาฝากขาย
อ่า อ่า
อืม
อ่า
ซึ่งมันเป็นตัวที่เขาเก็บอยู่แล้วซึ่งแต่ละตัวนี่คือเด็ดๆบางทีผมได้ไอ้ตัว F91 มาคือแบบ กล่องเบ้อเร่อเลยนะเป็นมันไม่ใช่ perfect grade ตอนนั้นมันเรียกกัน
1:60 ใช่ครับ
อืมอืมอืม
1:60แล้วมันอยู่ในแผงที่มันทำสีมาแล้วอ่ะเฮียเอาไปทำใส่กรอบรูปอ่ะ
อ่า ใส่กรอบแล้วเหรอ
ใส่กรอบรูปเลยเพราะว่ามันเป็นแผง runner ที่มันเป็นไอ้ตัวนี้มา
ใช่ใช่ คุยหาโคตรยากเลยนะตัวนั้นนะหายากมาก
ทำให้มันมีมูลค่าขึ้นไปแต่บางคนหาของเก่าๆเงี้ยผมว่าจริงๆแล้วนะ ถ้าเกิดไม่ได้ประกอบทำแบบเนี้ยเจ๋งดีจริงๆแล้วมันก็สนุกดีอ่ะถ้าหาบางคนแบบมีของใหม่เยอะและของเก่าก็เก็บไว้
ใช่ใช่
อะไรประมาณนี้ ก็ลองไปดูครับผม เพจถ่อยทอยกับเพจกีสตูดิโอ
ครับผม
วันนี้ไม่มีอะไรมากครับ ยืนคุยกันน้ำลายเหนียวไปแล้ว วันนี้ไปแล้วครับผม
มาวิด หิวข้าวแล้ว
มาวิดนอนหลับทั้งวันเลย
<laughs>
<laughs> ไปแล้วครับผม วันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับ
ครับผมขอบคุณ
ครับ
ผมบ๊าย
ครับพี่ครับ
ผมสวัสดี
บาย
ผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับไปแล้วครับ
สวัสดีครับ
ผม
Subscribe ไลค์แชร์กันด้วยนะจ๊ะ สวัสดีจ้ะ